ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวันนี้ผมก็มีเกมมาแนะนำอีกแล้ว เกมนี้เลยเกมรถไฟเหาะนี่โบนัสแตกพอดี เกมมาแรงค่าย พี จี เกมเล่นง่ายโบนัสแจกหนักๆแบบจุกๆ แอดเลยที่ แอท เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น เอฟ อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ที่นี่ฝากถอนรวดเร็วทันใจฝากได้ทุกธนาคารและ Wallet มีคืนค่าคอมคืนทุกสัปดาห์ แอดเลยที่ แอท เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น เอฟ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่บอกมาจากช่องผมจะมีโบนัสให้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรก รีบแอดไปเลยครับปะไปดูคลิปกันต่อ
กราบสวัสดีนะครับ ผมอยู่ผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ CB หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบแปด ก่อนที่จะมาเป็น ซี บี อาร์ ไอ CB หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ปีสุดท้ายแล้ว ผมจะมาลองขี่นะครับขี่นะ คันนี้ที่ที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้ก่อนคลิปก่อนหน้านี้เนาะของเต็มนี่จัดมาเต็มมากของแต่งแม่ของแต่งนี่จัดมาเต็มมากเลยครับ สุดๆเลยอะ่ะแล้วอยากอยากมาลองไอ้กันสะบัดแต่ไม่ไม่อยากใช้นะ อยากมาลอง quickshift ด้วย แล้วก็ feel การขับขี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบดิบๆเลยไม่มี slipper clutch ไม่มี traction control อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองมาขับขี่ดูว่า อารมณ์การขับขี่จะเป็นยังไง มันเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่ปี สองพันสิบแปด ก่อนที่จะมาเป็น CB หกห้าศูนย์ อาร์ นะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ตัวรถก็จะหนักนิดนึงโอเค ตัวนี้ดูดีได้มือสองแค่หมื่นห้าเลยอะของผมไปหมื่นห้าแล้วอะปีหนึ่งแต่เสียงตัวนี้เสียงของไดโว่นี่ลั่นมากเลย นี่ไปเราลอง feel ครับขี่ลองดูดิบๆเลยนะแต่ตัวนี้ดิบๆไม่มีอะไรเลยไม่มี option เลยเป็นเออการเข้าเกียร์ก็นุ่มดีนะครับ อยากลองมือสองตัวนี้ไงเพราะว่าได้ของโอ้โหที่น้องดูบอกว่าเบรกก็ถือว่าหนึบดีเลยนะครับมาเดี๋ยวลองเราลองคลิปชิปเกียร์สี่แล้วกันเกียร์สามเกียร์สี่มันก็ได้อยู่นี่ได้ไปเออนุ่มดีอยู่นะเสียงท่อเร้าใจมากเลยอ่ะ พอรอบมันได้แล้วมันก็ smooth ดีคือไม่ไม่ไม่ดึงมากเลยได้อยู่ ไอ้ quickshift อะ ของแต่งนี่คือไม่ได้มาแต่งเพิ่มเลยนะ ออกมาออกรถมาก็เป็นอย่างนี้เลยครับ อย่างสุดอะอย่างสวยด้วย shift up อย่างเดียวนะครับไม่มี down เสียงเร้าใจมากเบรกหน้าโคตรหนึบ เบรกหน้าของ S พัน มันก็ได้อยู่ ดูดิมันดีไม่มี quickshift เลย อย่างนุ่มเว้ยพี่ชิปนุ่มอยู่นะได้เลย มันดีว่ะ ก็ลอง feel ขับขี่ก็ถือว่าทรงตัวง่ายดีครับแต่จะรถจะหนักอยู่นิดนึงนะ หนักเพราะว่ามันสูงนี่แหละมั้ง แต่เรื่องอัตราเร่งก็ไม่ต้องห่วงครับปูดปาดปูดปาดดีอ่ะแล้ว quickshift ก็ถือว่าใช้ได้เลยไม่ไม่ได้ก็กระชากโหกหากอะไรขนาดนั้น แต่เบรกหน้าหนึบมาก โอเคก็ลองประมาณนี้ครับลอง feel ในการขับขี่เพราะผมยังไม่เคยลองตัว ซี บี อาร์ ตัวนี้เลย เอ ซี บี ของ ศูนย์ เอฟ ตัวนี้เลยเพราะว่ามันเป็นแบบดิบๆไม่มี slipper clutch ไม่มี traction control ไม่มีคือไม่มีอะไรมีแต่ engine brake แล้วก็ เอ บี เอส ประมาณนี้นะครับผม อ่า การเข้าเกียร์นี่คือถือว่าง่ายเลยครับผม แล้ว quickshift ก็ใช้ได้นะ quickshift ที่เขาไปติดติดตั้งเพิ่มมานะครับ โอ้โห ขี่ง่ายอยู่แต่เวลาออกตัวก็จะรู้สึกหนักนิดนึง แต่ไม่ได้หนักมากขี่ได้สบายครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับดูก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ แล้วติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ